ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องของเซียนนาดีพารวยสุขุสุขคน ครับเมื่อนี้มาคำจักหน้อยเนาะครับเนาะ ท่านอาจารย์ อเวียงจันทน์นะครับก็มาคำนะครับหาโมงแรงนะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีว่าสิบ่ลงดอกแต่ว่าอยากให้พี่น้องเฮานะครับ เอาไปเทียบไปเคียงเบิ่งได้พี่น้อง FC มักตัวใดชอบตัวใดนะครับ ครับคำ <coughs> ครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมา ครับหลุดวงในเฉพาะเลขวิ่งเด้อพี่น้อง FC ครับเพิ่นบ่ให้จับคู่คือเก่านะครับเพิ่นมา ฟันให้แตะเลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC ครับเช่นนาดีก็ ครับสิมาซ่อมรถนะครับเช็ครถเพื่อจะทำงาน ครับเตรียม ซ่อมรถเพื่อที่ เอาไปใส่งานนะครับเนาะเพราะว่ามื้ออื่นครับเช่นนาดีก็คิดว่าจะเอาไป ดันนะครับดันคู่หน้าอีกนะครับตกแต่งคู่หน้า ครับเลยมาเช็ครถเฮา ครับก่อนเฮาสิเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะก็คุยกันไปจักหน่อยเพราะว่าเซียนนาดีก็ เพิ่งจะมาถึงจะเดินทางมาถึงนะครับ ครับเล่าว่าเวียงจันทน์นะครับรอบนี้นะครับ รอบที่แล้วก็ฟัน <coughs> เลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC แตก เพราะว่ามันบ่แม่นเลขของเพิ่นนะครับมันเป็นเลขลับวงในนะครับเลขหลุดวงในครับพี่น้อง FC ครับหลุดวงในนะครับอเวียงจันทน์นะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะเซียนนาดีหาเบิ่งข้อมูลเก่ากันนะครับ เพราะว่า มันมีข้อมูลเก่าอยู่เนาะพี่น้อง FC ครับหลุดวงในนะครับพี่น้อง FC ครับเลขหลุดวงในรับเฉพาะลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC เลขวิ่งวงในนะครับ สายด่วนอเวียงจันทน์นะครับมาแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวเซียนนาดี ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปค้นเบิ้งข้อมูลเก่านะครับพอเอาไว้อยู่ในห้องนะครับเนาะ ครับมาคำนะครับดีก็บ่มานะครับพี่น้องที่ ครับมาซาดีก็บ่มาเนาะพี่น้อง FC เนาะลาวพัฒนานะครับอเวียงจันทน์นะครับ พี่น้อง FC เห็นข้อมูลเก่า ก็คือ สิรู้อยู่เนาะครับเนาะ ของงวดก่อนนะครับงวดที่แล้วนะครับท่านอาจารย์อเวียงจันทน์บ่ได้ส่งมาให้นะครับของงวดประจำวันที่ 7บ่พี่น้อง FC เพิ่นส่งมาให้ก็เข้านะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับเน้นๆสุดๆนะครับ มาแล้วนะครับพี่น้อง FC รับเฉพาะลาวพัฒนาเลขวิ่งวงในสายด่วนอเวียงจันทน์วิ่งเด่น เด่นสุดนะครับ ก็มี1กับ0นะครับเน้นๆมาแน่นอน1นะครับ งวดประจำวันศุกร์ที่ วันจันทร์ที่12นะครับพี่น้องที่กุมภาพันธ์2567มื้อแลงนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์มื้อวันหวยออกเนาะพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ ครับตัวเลขจริงแท้ซ้ำใดนะครับบ่มีผู้การันตีได้นะครับเพียงแต่ว่าเพิ่นนำแนวทางมาให้เฮารอบ ผลงานที่ผ่านๆมานะครับก็แม่นอีหลีนะครับเขาอีหลี เข้าจริงๆนะครับ ครับเด่นสุดนะครับก็คือ1นะครับฟัน1นะครับ รับเฉพาะลาวพัฒนานะครับ อเวียงจันทน์ส่งด่วนนะครับพี่น้อง FC เอารอบนี้พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้อีกนะครับ ครับผลงานเก่าเสี้ยนอดีจักเอาไว้ใช้อยู่ในห้องเขาไปค้นหาแล้วนะครับพี่น้อง FC บ่เห็นพอมันหลายนะครับข้อมูลเก่าหลาย พอดีใส่งานแล้วเซียนนาดีก็เจ็บใส่ กล่องใส่ลังไว้นะครับกระดาษ ที่ใส่งานแล้วเนาะครับเนาะ ครับมาค่ำนะครับจักหน่อยนะครับ มาค่ำดีกว่าบ่มาเนาะครับเนาะพี่น้อง FC มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะครับเนาะ โอ้ย บรรยากาศฝนสิตกอีกเด้อพี่น้อง FC ครับ บรรยากาศฝนสิตกอีกแล้วนะครับ ฟ้าครึ้มมา เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวนะครับพี่น้อง FC บนเบื้องท้องฟ้าพี่น้อง เอ้า มีนกแล่นวิ่งผ่าน เอ้า มาหนึ่งแท้แน่นอน นกวิ่งผ่าน <laughs> บินผ่าน <laughs> มาหนึ่งแท้ ให้เห็นแท้แน่นอน เป็นลางดีแล้วพี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮานะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับเนาะ กับรับเฉพาะลาวพัฒนาเลขวิ่งวงในสายด่วน อ.เวียงจันทน์ วิ่งเด่นสุดนะครับ 1 กับ 0 นะครับ เน้น 1 นะครับ มาแน่นอนว่าซั่นพี่น้อง FC เอา เซียนนาดีก็บ่ได้การันตีซอยพี่น้องเฮาเด้อ เพราะว่าให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ เพราะว่าเฮาก็กับเพิ่นนะครับ ก็เพิ่นก็บ่แม่นคนออกคือกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นมีข่าวแว่วๆมาเนาะครับเนาะ รั่วไหลออกมานะครับ รับเฉพาะวงในนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ครับ รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันครับ เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ